จะ
แม่
คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณสาวบ้านฮักน้องเพลงค่ะคุณแม่ ขอบคุณค่ะ ขอบใจมากขอบใจน้องสาวหลานขอบคุณเด้อ
ขอบคุณน่ารักมากๆเลยขอบคุณ
แม่บ่มีหยังให้แต่ว่าลูกมีเงินให้แม่
ขอบคุณบ้านรักน้องเพลงด้วยนะ
ขอบคุณบ้านฮักน้องเพลงเด้อที่ไม่ทิ้งน้องเพลง นี่เป็นครอบครัวที่น่ารัก ขอบคุณ ทางบอร์ดเพิ่นอีหลีอีหลีจากใจเพราะว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและก็น่าฮักนะคะได้น้องเพิ่นไปร่วมงานนะคะ ให้เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ด ตั้งไปตั้งแต่ตี 5เขาบ่ได้กินก็อดทน
ค่ะ
ค่ะค่ะ แล้วก็เจ้านายใหญ่เพิ่นก็คือกันอดทนทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆตบมือดังๆให้ทีมงานเราอีกนะคะ
สู้
วันนี้ทางแสงทองฟินแลนด์ขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
ที่คุณแม่มาเยือนเวทีให้ถือว่าเป็นสิริมงคลให้กับคืนนี้
แมนค่ะแล้วก็ทางผู้จัดก็ดีใจมากๆด้วยนะคะที่แม่จินได้มาเป็นเวทีให้นะคะ
ครับผม
ค่ะบ่แม่นสิพ่อสำนีติมีอหย่างอีกอยู่
ค่ะแม่
เพลงเว้าบ่เก่งเด้อ
ครับผม เดินละแม่เสียแม่พักผ่อนละบัดนี้
เออก็ดีเด้อทางนี้เพิ่นสิได้เต้ยเพราะว่าเวลาเขาออกมาทางเดียวทางหลังมันสิหลับก่อน
ครับผม
แม่ฝากผลงานค่ะฝากผลงานก่อนจีล่าพี่น้องค่ะ
ค่ะ ประมาณวันที่ 26นะคะว่านะคะกับลูกสาวหลานนี่แหละค่ะซื้อเพลงว่า ห้อยฮักขยายบุญนะคะเป็นบทเพลงลูกทุ่งอีสานบ้านเฮา การแต่งโดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะคะดนตรีอาจารย์บุญหลงเช่นเคยขอฝากพี่ฝากน้องไว้นั่นกันแล้วกันนะคะมาวันนี้ได้รับเกียรติที่สุดอันใดที่ผิดพลาดกับขอกราบประทานอภัยพี่ๆน้องๆสุขสุขคนขอบคุณผู้จัดด้วยนะคะที่ให้เกียรติกับทีมงานและก็ตัวพี่จิมด้วยขอบคุณทุกสิ่งอย่างแสงสีเสียงวงดนตรีแสงทองฟินแลนด์นั่นนะคะโอกาสหน้าฟังไม่จะคอยสิพอกันนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานอันยิ่งใหญ่ของเพิ่นยาวต่อซาสำหรับพี่จิมก็จะไปกินนกนอนเลยได้แบบนี้
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่จินตนาพูนลาภ
สวด คงความมาตรฐานทั้งเสียงและก็หุ่นคุณแม่ดีมาก
คุณพี่คุณพี่
รักษา คุณพี่ ตะกี้นะแม่เคยไปขึ้นเวทีรับเชิญนะคะ แต่หลายปีแล้วอยู่ที่วงหนูนี่นะแต่ว่าแม่อาจจะจำว่าได้ตอนนั้นแม่จินตลาไปรับเชิญแพ้วๆตอนนั้นยังดูว่าไอเดนชัยอยู่ คอยจอบเบิ่งเล่า คอยต้องกล้าไปขอถ่ายรูปไปอยากอายเล่า ความเกรงใจได้แม่
อีหลี
เพราะว่าติดตามแม่ตั้งแต่สมัยมวนเทพฟังมาแต่หน่อยก็เลยคือ
ค่ะ
80% ของก่อนตลาดนี่คือของแม่
ครับ
นะคะที่แพ้วพราวได้ติดตามแม่มานะคะตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยวันนี้รู้สึกดีใจมากแม่ค่ะขอบคุณหลายๆที่มีโอกาสได้มายืนคู่แม่จินแล้วก็ได้ร้องเพลงคู่กับแม่แล้วก็น้องเพลงพิมดาพรนะคะ
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
โอ้ยวาสนาจะเป็นดีใจแต่ที่บอกพวกใด
คุณแม่ ถือว่าเป็นศิลปินที่อยู่ตลอดกาลทุกยุคทุกสมัยครองใจประชาชน
ค่ะ แม่ ค่ะ
มิตรหมอแคนแฟนหมอลำจนว่าผู้ลางคนจะว่าเป็นเด็กน้อยจะว่าเฒ่าพี่จินก็ยังอยู่คือหม่องเก่าอยู่
จ้ะ
แม่
โอ้ไม่ต้องอยากอายเถอะ
เออ
อันใดดีไม่ดีก็ว่าเอาไปเลยเด้อเพราะว่าตั้งโดนมาขึ้นวงจะน่ายใหญ่เพิ่นน่ะโอ้มันสั่นอีหลีเด้เพราะว่าจริงๆเราพักหลังนี่เนาะพี่จินเองกับร้องเพลงแล้วก็ส่ง
นั่น เออ
YouTube เพิ่น
ครับ
ค่ะ
นะคะบางเทื่อกับย่ามว่างๆก็ได้มาเล่นคอนเสิร์ตบ้างนะคะแต่ว่าโดนๆพอแม่พี่น้องเทื่อนึงก็อบอุ่นใจได้หลายที่บ่ถิ่มบ่ปากันก่อนอื่นนั่นก็ต้องถือว่าเป็นเกียรตินะคะที่บอสทั้งสองบอสเพิ่นให้เกียรติตอนแรกๆเนาะบอกอยากได้ลูกสาวเพิ่นไปร้องเพลง
ค่ะ ค่ะ
featuring นำกันก็ให้ทั้งผู้จัดการเพิ่นติดต่อมานะคะเจ้านายทั้งสองเพิ่นก็บ่ได้ขัดข้องอีหยังเพิ่นบอกว่าเอาไปเลยเพราะว่าเป็นครอบครัวเดียวกันอู้จะแม่นดีใจหลายๆอยากให้พี่น้องที่มองนี่ตบมือดังๆให้เจ้านายพี่ทั้งสองเพิ่น
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆแต่เจ้านาย
ค่ะ คุณเป็นเพิ่นเอิ้นเจ้านายเจ้านายเนาะ คนละอยากอายเด้อคนเขิน
ไปเกิด
เอ้า จาก
ไปแย่งข้างไข่เล่า
คำว่าบอดคำว่าบอดก็เลยถามผู้จัดการว่าแปลว่าหยังบอดนี่ใหญ่ที่สุดเด้แม่นบอกมันแม่นอยู่บ่
ค่ะแม่ ค่ะ จักแมนบ่แมนแล้วแม่
เอาแพ้ว
มันมีหลายหม่องไงอยู่ด้วยแม่เพี้ยวเผาแต่น่ะ
บอก
บ่ละใหญ่แต่หม่องเดียว
เออพูดดีเนาะ
เอาเป็นยังไง
ใหญ่ทุกหม่องบ่ใหญ่น่ะนะ
เออ
อันพวกเจ้าเป็นพี่เป็นน้องกันกันและโสกันเข้ากันดี
เป็นพี่เป็นน้องค่ะ
ครับผม
เป็นพี่เป็นน้องกัน
เขาเป็นลูกล่ะแม่เพิ่นเป็นลูกเขาเป็นแม่ผู้ใดกินนมหนูแสดงว่าเป็นลูกหนู
ครับ ห่างกัน12 ปีพุ่นได้แม่
ค่ะผู้ใด
นี่เลียวห่างกัน12 ปีพุ่นเด้ อันนี้23อันนั้น35ย่าง36
อาแต่ว่าเดี๋ยว
ยับยับดอก
ก็เป็นอย่างดอกซี่หอดนี่ยะซี่ว่าหอดนี่
คือว่ามือดี แพ้วผ้าสีรองเพลงคู่กับคุณแม่
แม่ไว้ว่า
เพลงอย่างคุณลูก
อะไรก็ได้แล้วก็รักสลายเป็นขอมา
อะไรก็ได้นะคุณลูกกันโซ่
แม่ยังไงแม่มันเก่าแห้งเตี่ย
ก่อนได้
ยะสวัสดมันเก่าเดี๋ยวยุ่งมึงดีพี่น้องมันสิสงสัยบ่เก่าดอกแต่ว่าเดี๋ยวให้แพ้วล่ะเป็นคนซอยเพราะว่าเป็นขอมากก็ต้องจัดให้ตามคำพูดแล้วก็ตามคำขอแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่
เดี๋ยวต้องถามสักก่อนว่าอีหลานี่เกิดหรือยังตัวน่ะ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ น่าสงสัยเลย
เกิด
ถามกันว่าเตาม้อยมันเกิดท่านบ่น่ะ
ไม่อยากเกิดมาท่านยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียว
เดี๋ยวให้เจ้านายบอลเพิ่นเนี่ยว่าไป เดี๋ยว
กันนะแม่
คุณแม่ตาม
อะไรก็ได้แล้วก็รักสลายดอกไม้บานมันขอมานะแม่สองคนนั้นก่อนละ
มาเลยค่ะ
แม่เกินได้บ่ค่ะแม่เกินได้บ่ ให้เฮ็ดหยังก็ได้ ให้เฮ็ดหยังก็ได้ หากพี่ชายหัวใจ ให้เจ้าแค่ กะบอกกี่ โอ้ย จับสะโพกเสลือ จับผู้เขานอกก็อยากจับแม่งอก และใส่เป็นได้หัวหมู น้องบอก น้องทักดี บอกมีเกียรติ และใส่เป็นดินหลังข้าว ดอกดาวเรืองละทำไป ดอกดาวเรือง คนมักมวนส่งเสียง ขอเสียงรบกวนข้างหลังเลยค่ะ ให้ลองเลี้ยวสักก่อน นักได้อยู่ใส่เสน่ห์ก็ดีอยากเล่เรือน้องก็ต้องเรือนักดอกชอบทำอะไรเรือนักดอกชอบทำอะไรแต่สงสารใจพี่น้องก็พี่นี่มันเพิ่มสร้างพันจะสลายเหลียวเมียโลกน้องอายเสียนักเดียวใส่บ้านจะใส่น้ำจะเพิ่มใส่เธอเสียให้นักไอพี่ยอมกินเป็นเช่นได้พี่จ๋า ไป ชื่อพี่ชายได้ ปัญหา อะไร ก็ได้ ใส่ไปตาย โอ้ ปีละให้ไปนะ ละโดดลงมาละเพื่อนดินละก่อน ใส่เอา ละ ละปูละน้อง จะเอา ใส่ เราทำ เพื่อ จะเอา ให้ยืนหัวโขกกับเขา ทุกครั้งทุกเช้ามาดังพี่ก็ยอม
ก่อนรับให้ตำนานของคุณแม่จินตลา
โอ้ยชายกินบ้านยังมาสินอนน้องในบ้านแต่ก่อนยังแต่ก่อนน้องสิยาวเดียวให้น้องมาเดียว ยังมาเอาเสือจะใส่ชีวิต ไว้ไม่ตายก็ว่าฉันได้ชีวิตแต่ละเพื่อเด็กเลย ดีใจ
ก็รับก็เที่ยวข้าวมาเนี่ย
รักสลายดอกไม้บานแม่ไหมโอเคไหมค่ะโอเคค่ะ รักสลายดอกไม้บานค่ะ
ก่อนรับ
แต่น้องแก้วมากเลยที่ซอยน้อง สาวลาวเรา
เรื่องของท่านก็ใช่
จะไป
ถูกใจมากเลยถูกใจมากเลยครับ น้องรอเสียง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ถึงอัน ยังเป็นอีหยังที่แบบว่า ทีมงานของแสงทองของเฮานี่
ค่ะ
ซอยร่วมทุกสิ่งอย่างเลยเพราะว่ามาใหม่ๆนี่เวลาเขาตื่นนี่เขาสิสับสนว่าเขาสิจื่อได้บ่เพลง
ค่ะ คุ้มเอากันแม่
คือเอากันเวลายังว่าท่านเกิดติ ได้ยังไงอยู่บ่ ได้ยังไงอยู่หรือได้แต่พวกมโนล่ม
ว่าเสียงดอกไม้บา เอ่อ
ผู้มโนล่ม แห่อย่างเดียวนี่แสดงว่าได้หรือบ่ได้ เกิดบ่ทันค่ะ
เกิดบ่ทันค่ะ
เกิดบ่ทันค่ะเอ้าแสดงว่าเฮานี่ก็โดนเติบปฏิจังหวานสั่น
แม่โดนกระซ่างโดนกระซ่างถ้ามาเกิดโดนนี่ก็บ่เครียดซ้ำมาเฒ่าเด้เนาะแม่เนาะ โอเคมีอะไรจะเวทีคุณแม่
มอบให้คุณครู
ไอ้จิน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะคุณแม่
ไอ้จิน
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณ
ดี
ใจมากขอบใจลูกสาวหลานขอบคุณเด้อ
ขอบคุณน่ารักมากๆเลยขอบคุณ
แม่บ่มีหยังให้แต่ว่าลูกมีเงินให้แม่
ขอบคุณบ้านรักน้องเพลงด้วยนะ
ขอบคุณบ้านฮักน้องเพลงเด้อที่ไม่ทิ้งน้องเพลงนี่เป็นครอบครัวที่น่ารักขอบคุณ ข้างบอลเพิ่นอีหลีอีหลีจากใจเพราะว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและก็น่าฮักนะคะได้น้องเพิ่นไปร่วมงานนะคะให้เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ด ตั้งไปตั้งแต่ตี 5เขาก็ได้กินกับอดทน
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เจ้านายใหญ่เพิ่นก็คือกันอดทนทุกสิ่งอย่างเลยนะคะขอบคุณหลายๆตบมือดังๆให้ทีมงานเราอีกนะคะ
สู้ วันนี้ทางแสงทองฟินแลนด์ขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
ที่คุณแม่มาเยือนเวทีให้ถือว่าเป็นสิริมงคลให้กับคืนนี้
แมนค่ะแล้วก็ทางผู้จัดก็ดีใจมากๆด้วยนะคะที่แม่จินได้มาเป็นเวทีให้นะคะ
ครับผม
ค่ะบ่แม่นสิพ่อสำเนียติมีอหย่างอีกอยู่
ค่ะแม่
ให้เว้าบ่เก่งเด้อ
เพื่อนละแม่เสียแม่พักผ่อนละบัดนี้
ดีเด้อท่านนี่เพิ่นสิได้เต้ยเพราะว่าเวลาเขาออกมาตั้งเดี๋ยวทั้งหลังสิหลับก่อน
ครับผม
เอาแม่ฝากผลงานค่ะฝากผลงานก่อนจีน่าพี่น้องค่ะ
ค่ะ ประมาณวันที่ 26 น้องภาพวานะคะกับลูกสาวหลานนี่แหละค่ะซื้อเพลงมา ห้อยฮักผลาบุญนะคะเป็นบทเพลงลูกทุ่งอีสานบ้านเฮา การแต่งโดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะคะดนตรีอาจารย์บุญหลงเช่นเคยขอฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำกันแล้วกันนะคะมาวันนี้ได้รับเกียรติที่สุดอันใดที่ผิดพลาดกับขอกราบประทานอภัยพี่ๆน้องๆสุขสุขคนขอบคุณผู้จัดด้วยนะคะที่เกียรติกับทีมงานและก็ตัวพี่จินด้วยขอบคุณทุกสิ่งอย่างแสงสีเสียงวงดนตรีแสงทองฟินแลนด์นั่นนะคะโอกาสหน้าฟังไม่จะคอยสิพอกันนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานอันยิ่งใหญ่ของเพิ่นยาวต่อซาสำหรับพี่จินก็จะไปกินนกนอนเดี๋ยวได้บอกนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่จินตหราพูนลาภ ใช่ไหม
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเจอกันขอบคุณมาก
ก็คงจะเป็น19 มกราที่ถ่าย MV ใช่ไหมพี่ต๊อบ19จะกันใช่ไหมมกรา เชิงชุม ได้ ขอบคุณมากครับแม่ พักผ่อนเด้อพอมีอย่างมันที่สายแม่
ไม่เออเลย
สาย
ตึงมาตึงอยู่
กำลังสายของเพื่อนครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผมครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ ส่งคุณแม่กลับบ้านแล้วนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ